สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้สายทหารห้ามกระพริบตา เกิดเหตุระทึกที่ชายแดนศรีสะเกษเมื่อทหารกล้าของเราเหยียบทุ่นระเบิดกลางสมรภูมิเก่า แต่งานนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ฟังแล้วต้องร้องอ๋อ เพราะนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลออกมาฟันธงชัดเจน นี่คือระเบิดที่หลงเหลือจากยุคสู้รบ ในพื้นที่ที่ไทยเราตีคืน และสถาปนาอำนาจอธิปไตยเหนือทหารกัมพูชามาได้สำเร็จ มาฟังกันชัดๆครับ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้รับรายงานด่วนจากพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ ท่านชี้ชัดเลยว่า พื้นที่ตรงนั้นอดีตเคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาวางกำลังและยึดครองไว้ แต่ฟังให้ดีนะครับ ปัจจุบันพื้นที่นี้คือของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะกองทัพไทยเราบุกยึดคืนมาได้ และสถาปนาความมั่นคงจนเป็นเขตแดนของเราอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจคือ ของฝากอันตรายอย่างทุ่นระเบิดที่พวกนั้นวางทิ้งไว้ มันยังเก็บกู้ไม่หมด ท่านนายกอนุทินสั่งการด่วน กำชับให้ดูแลพี่น้องทหารที่บาดเจ็บให้ดีที่สุดประดุจญาติมิตร และสั่งหน่วยเก็บกู้ระลอกใหม่ ลุยไฟกวาดล้างระเบิดพวกนี้ออกไปให้เร็วที่สุด และต้องปลอดภัยที่สุดด้วย ด้านกองทัพภาคที่ สอง ก็ออกมาประกาศให้ประชาชนอุ่นใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเหตุร้ายบานปลาย เพราะตรงนี้เราคุมเบ็ดเสร็จแล้วครับ พี่น้องครับ ลองคิดดูสิครับ ทหารไทยเราต้องเสี่ยงชีวิตขนาดไหน เพื่อรักษาแผ่นดินที่ยึดคืนมาได้จากมือคนอื่น นี่คือบทพิสูจน์ความกล้าหาญของกองทัพไทยครับ ผมถามใจพวกคุณหน่อย ใครเห็นใจทหารกล้าที่บาดเจ็บในครั้งนี้ และใครที่อยากส่งกำลังใจให้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิด ให้ทำงานสำเร็จโดยไม่มีใครต้องเจ็บตัวอีก พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ตอนนี้เลยครับ และคุณคิดว่าพื้นที่ชายแดนแบบนี้ เราควรจะมีมาตรการเด็ดขาดขนาดไหน เพื่อเคลียร์ของอันตรายจากยุคสู้รบให้หมดไป มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย ผมรออ่านทุกคอมเมนต์ครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตาม 28hbnews ของเราในทุกช่องทางด้วยนะครับ ช่วยกันดันพวกเราไปให้ถึง หนึ่งแสน sub เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กองทัพไทยและประชาชน สนับสนุนทหารไทย สนับสนุนความจริง สนับสนุนเรา 28hbnews ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ